Oh hi stranger คลิปนี้ผมมีจุดประสงค์ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยสำหรับใครที่คนไหนอยากจะเป็น Chinese guy แบบเต็มตัว หมายถึงสไตล์การทำคลิปนะ ซึ่งใครที่อยากจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นมาคลิปนี้ถ้าพวกคุณกำลังดูอยู่ ผมจะสอนพวกคุณทำแบบให้เป็นภายในทีเดียวเลย ซึ่งก่อนอื่นคุณก็ต้องไปที่ YouTube เสร็จแล้วคุณก็หาคลิปวิดีโอที่คุณถูกใจ สักคลิปหนึ่งพอคุณเจอคลิปที่ถูกใจแล้วก็ให้ทำการดาวน์โหลดมาซะ และ step ต่อไปคุณก็ต้องหาคลิปมาประกอบ เข้ากับวิดีโอที่คุณเพิ่งจะดาวน์โหลดเข้าไป ค้นตามผมนะครับ Sound Chinese ถ้าเกิดคุณเจอคลิปไหนที่มันถูกใจคุณก็ดาวน์โหลดมันได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณก็มานั่งดูคลิป footage ที่คุณเพิ่งจะดาวน์โหลดมาว่าคุณจะเอาตรงส่วนไหนที่คุณชื่นชอบและคนดูแล้วรู้สึกว่าดูแล้วคุณก็เองก็ชอบเหมือนกับคนดูที่เขาชอบแล้ว กูพูดอะไรเนี่ย พอคุณเจอคลิปที่ถูกใจแล้วคุณก็แค่เอาเสียงเอฟเฟกต์มาใส่อีกทีหนึ่ง เป็นไงครับง่ายไหมครับ เสร็จแล้วพอคุณได้ทำการแทรกเสียงคลิปเอฟเฟกต์ที่คุณถูกใจเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็แค่ <sighs> เหนื่อย เสร็จแล้วคุณก็ render วิดีโอแล้วก็เอาไปอัปโหลดลง YouTube เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อว่า TikTok Meme Cat Dog อะไรก็ได้ ถึงมันจะไม่ใช่คลิป meme แต่ใส่ไปเถอะ ทั้งหมดและวิธีการขั้นตอนก็มีแค่นี้แหละครับ ตอนนี้คุณก็สามารถทำคลิปสไตล์คนจีนได้ และคุณเองก็สามารถเป็น Chinese guy ได้ด้วยเช่นกัน ยินดีด้วยนะครับ เอาละครับผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่า <laughs> cringe ชิบหายเลย